จากหนึ่งในพุทธตำนานทศชาติชาดก ซึ่งถูกเล่าขานกว่าพันปี สู่บทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า จากบทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า สู่งานศิลปะแนวใหม่ ที่ปลุกงานเขียนจิตรกรรมฝาผนังลายไทย ให้มีชีวิตด้วยเทคนิคแอนิเมชัน ผสมผสานการแสดงของเหล่านักแสดงมากความสามารถในรูปแบบละครชุดรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นำแสดงโดยดรนาวิน เยาวพลกุล สุพัชยารื่นเริง อธิวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยา ยุทธพิชัยชาญเลขา ยอดชายเมฆสุวรรณ มาริสาแอนนิต้า บริษัทป๊าสั่งย่าสอน App House ดูแลการผลิตโดยดรนิรัติศัยกันจารึก กำกับการแสดงโดยตรีเทพสิริอัมพันธ์ โมเดิร์นไนน์ทีวีผลิตรายการ ใน พระมหาชนก